ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ชื่อกองสุพรรณหงษ์ผู้นำกองเด็กหญิงวิไลลักษณ์โนนพลแม่ครูวนิดาประยุงหาร
พี่ม.4 นะคะออกจากเต็นท์มานั่งที่หมู่ที่กองของตนเองนะคะพี่ม.4 ค่ะออกจากเต็นท์นะคะตอนนี้ขบวนของม.4 กำลังจะติดลบนะคะเสียรูปขบวนไปหมดเลยม.3 ใช่ไหมม.3 ขออภัยนะคะม.4 ม.3 ติดลบไปแล้วนะคะตอนนี้ให้กำลังใจน้องๆม.1 ค่ะเป็นครั้งแรก ตบเท้าดังๆค่ะให้พี่อายเลยมานั่งตบเท้าดังๆ
ห้องฉัน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 ชื่อกองจักรีนฤเบศรผู้นำกองเด็กชายอภิชาติ ลองจำนงพ่อครูวีรพงษ์เหล่าทองแม่ครูสุทธินีภาสิทธิ์
เฮ้ยห้องเราบ้าพลังตบดังๆ เลิศเลิศเลิศ
น้องม.5 นะคะนั่งเป็นแถวให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอให้ดูน้องเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ
ตบเท้าดังๆค่ะตบเท้าดังๆ ตบดังๆค่ะ
เบบีอ่ะ เบบีเบบี นี่ของนี่ ห้องนี้เป็นน้ำเนิบ งามอยู่แต่ว่ามัน ห้องสามห้องสามกีวี่
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 ชื่อกองปักษาวายุพัก ผู้นำกองเด็กชายภัทรพงษ์ดำรงเชื้อ พ่อครูวีรศักดิ์เนียมชัยภูมิแม่ครูอุบลช่วยคุณ
ตอนนี้น้องๆม.1 นะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่จะต้องเดินสวนสนามที่สวยสง่างามขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจน้องๆม.1 นะคะ
ตบเท้าดังๆหน่อยตบเท้าดังๆหน่อย
แถวในสุดหน้ามองตรงนะคะมือชิดลำตัวสามแถวนอกสะบัดหน้าแลขวามาทางท่านคณะประธานนะคะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ชื่อกองนารายณ์ทรงสุบรรณผู้นำกองเด็กชายณัฐพันธ์ไพประวิน แม่ครูทิติยาแฝงฤทธิ์แม่ครูเยาวรัตน์ประสานเชื้อ
ยิ้มยิ้มพี่จะไปลง YouTube เด้
และกองสุดท้ายนะคะ
บังบัง
กองโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิสาขานครราชสีมาชื่อกอง กองทัพเท้าสุรานารีผู้นำกองนายพุทธิพงษ์ธีรศาสตร์แม่ครูประภาพรแนวโนนพันธ์
มันเนิบเนิบ
สวยงามนะคะ วันนี้มาด้วยประธานนะคะ เลยธงเหลืองไปก่อน